สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนสุดาเสียรุณ ชื่อเล่นชื่อผักบุ้งค่ะ หัวข้อจุดประกายความฝัน จุดพลังชีวิตใช่ไหมคะ ก็คิดเป็นเด็กเขียนไดอารี่ แล้วก็ไดอารี่นั้นนะจะเป็นเต็มไปด้วยความฝัน แล้วก็เป้าหมายในชีวิตค่ะ มีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ เพราะว่าภูมิใจมากใน ความคิดของท่าน คือ 1 วันก็จะต้องทำประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ ก็บอกว่าถ้าเราทำงานนี้ได้มันก็จะคุ้มกว่าความเหนื่อยมาก มีพ่อแม่เพื่อนแล้วก็คุณครูที่สอนให้ค่ะ เคยได้ยินคนพูดว่าดูของคุณนิสีสวยนะ อย่างเงี้ยค่ะ พอได้ยินก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ไม่คิดว่าจะได้ มีคนมาชื่นชมผลงานเยอะขนาด บอกว่า ใช้ความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าความสามารถที่มีอยู่มัน มากกว่าที่เราคิดค่ะ เราพัฒนามันได้ แล้วก็ถ้าได้รางวัลก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราประกวดต่อค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาประกวดโครงการศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 39 ประจำปี 2567 หัวข้อพลังที่ส่งต่อกันนะคะ